ถ้าไม่อยากให้แหนตายยกบ่อแบบนี้ มาฟังตุ้งติ้งทางนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตุ้งติ้งค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ สาวสกลคนภูไทค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นแหนนะคะ ที่ตุ้งติ้งนะคะ เอาลงไปเพาะเลี้ยงนะคะ ได้ 1 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็มีลักษณะแบบเน่าเปื่อยแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งจะให้ดูชัดๆนะคะ จะมีลักษณะที่ต้นเล็กลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แหนเป็ดเล็กจะแทรกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ จะมีเศษนะคะของปุ๋ยขี้วัวอยู่แบบนี้นะคะ ตุ้งติ้งนะคะได้นำปุ๋ยขี้วัวนะคะ เก่าที่เก็บมานานแล้วนะคะ โดนฝนโดนอะไรนะคะ ซึ่งในปุ๋ยขี้วัวนั้นนะคะ ก็จะมีเชื้อรานะคะที่ขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยทำให้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ตุ้งติ้งก็ตอนที่ตุ้งติ้งนะคะ เติมลงไปนะคะ ก็ไม่ได้ทันสังเกตค่ะทุกคนค่ะว่าปุ๋ยขี้วัวนะคะ จะมีเชื้อราขึ้นมานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ พอเอาลงบ่อแล้วก็มาเห็นว่าแหนนะคะ ของเราก็ตายนะคะ ก็เลยกลับไปดูปุ๋ยขี้วัวนะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ เกิดจากอะไรกันแน่นะคะ ปรากฏว่าปุ๋ยขี้วัวนั้นขึ้นรานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูนะคะ วิธีเลือกปุ๋ยขี้วัวนั่นเองค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่กำลังนะคะ อยากจะเลี้ยงนะคะแหนแดงนะคะ ก็ตุ้งติ้งอยากให้เลือกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวอย่างดีนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะทุกคนค่ะ 1นะคะ จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่ตากแห้งแล้วเท่านั้นค่ะ แบบที่เพิ่งกำลังแบบถ่ายสดๆหรือขี้สดๆแบบนี้ค่ะ เขาก็จะยังเปียกอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ความเค็มจะเค็มมากๆค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ยังเปียกๆอยู่นี่ไม่แนะนำให้เอาลงบ่อแหนเลยค่ะ ซึ่งจะทำให้น้ำเค็มไปด้วย แล้วก็แหนเราจะตายในที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วน2นะคะ ปุ๋ยขี้วัวของเรานะคะ จะต้องไม่ตากฝนโดนลมโดนฝนนะคะ จะต้องไม่ขึ้นรานะคะ ทุกคนค่ะ ข้อ3นะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้ปุ๋ยขี้วัวเราขึ้นราแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ควรจะเก็บนานเกินไปนะคะ ควรจะใช้นะคะสำหรับตากแห้งแล้วนะคะ ก็ควรจะใช้ภายในไม่เกิน3เดือนค่ะ หลังจากนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณภาพของปุ๋ยขี้วัวนะคะ มันจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะโดนฝนเปียกอะไรโดนอะไรนะคะ มีรามาขึ้นหรือเปล่านะคะสำหรับในการใช้เพาะเลี้ยงแหนแดงเท่านั้นนะคะสำหรับวิธีอื่นนะคะสำหรับเลี้ยงผักเลี้ยงอะไร อันนี้ตุ้งติ้งไม่รู้ว่าปุ๋ยขี้วัวที่ใช้นานแล้วมันจะได้ผลดีประสิทธิภาพดีเยี่ยมหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับการเลี้ยงแหนแล้วต้องเป็นขี้วัวที่ตากแห้งแล้วก็ไม่เกิน3เดือนเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะแหนเราถึงจะมีคุณภาพค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเอาปุ๋ยขี้วัวนะคะ ลงใน บ่อนี้นะคะไปบ่อผ้ายางนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อเลี้ยงแหนแดงนั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าการโดนน้ำของเขานะคะ ก็จะยังมีประสิทธิภาพดีอยู่หรือเปล่าก็แนะนำแบบนี้ดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะเลือกซื้อปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่มีคุณภาพนะคะ ตากแห้งมีคุณภาพดีนะคะ ก็วิธีนะคะ หาปุ๋ยขี้วัวนะคะ ก็จะมี 3 วิธีหลักๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับบ่อนี้นะคะ ตุ้งติ้งก็จะตักทุกต้น ทุกเม็ดทุกหน่วยทุกต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหน่เป็ดเล็กแหน่แดงนะคะ ตุ้งติ้งจะตักออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะดูดน้ำออกให้หมดนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะใช้นะคะ วิธีนะคะ เอาขี้วัวนะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่อยู่ในใต้บ่อตอนนี้นะคะ พอเราดูดน้ำออกให้หมดใช่ไหมคะ มันก็จะยังเหลือเศษปุ๋ยขี้วัวอยู่นะคะ ที่เป็นเชื้อราตุ้งติ้งก็จะใช้ตักออกให้หมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งก็จะตักออกให้หมดเลยทุกอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยวิธีที่นำปุ๋ยขี้วัวแบบใหม่นะคะ ที่มีคุณภาพนะคะ ไม่เก็บนานเกินไปและไม่เป็นเชื้อราแบบนี้นะคะ ลงไปใหม่นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้แม่พันธุ์แหนแดงนะคะ ต้นใหญ่ใบสวยนะคะ สายพันธุ์อซอล่าไมโครฟิลล่าเท่านั้นค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะ เป็นสายพันธุ์ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ใบสวยค่ะสำหรับตะกร้านี้นะคะ ตุ้งติ้งก็จะเอาลงไปให้น้องปลานะคะ ทุกคนค่ะ น้องปลาชอบมากค่ะ ทุกคนค่ะ พอเราตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมปิดบ่อให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ แมลงอื่นๆมาลงหรือว่าหนอนมาวางไข่ใส่ หรือว่าสัตว์อื่นๆจะลงบ่อเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ